งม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 
มันเมื่อล้มลงอยู่มันสั่นลงเลยนี่หรือไม่ถี
บ่ งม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 อย่าไปพูดอีกตั้งไหนฮะ
บ่มีบ่มี ขอโทษที่บ่มี
งมหอยไว้ให้เล่นน้ำ ไป
กูหนาวกูว่ากล้าพูดหรอก เออกูห่อนกูนี่
น้ำยังเลิกอยู่โอ้บ่ค่อยมีบ่หอยเพิ่นมางมเรื่อย โอ้น่ะหอยโอ้น่ะ หอยกีบกีพี่น้อง บางแต่ว่าก็พอมี พองุ้ม ไปได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเพิ่นมางุ้มเรื่อย นี่ก็ก้อนหินพี่น้องเอ้ย เลิกๆน้ำก็ยังมีอยู่พี่น้อง ขึ้นมาตั้งคูกัน ลงไปไหม เด็กน้อยเล่นอยู่ไกลฝนยานมันตายน้ำ เฮ้ยเสียงน้าหน่อยผู้ใดคืองามเถอะ แห้งแรงครับ ดอกสะแบงกำลังเกิดได้พี่น้องมันแดงกินครึ่ง ดอกสะแบง ให้เพี้ยวถุงหัวหอยบางหลายที่ใส่ลวก
พูดอยู่ทุ่งเดือดหลงครับ แม่จ๋า
เอ้ย
ไฟมันจะไปเบิดหรือคนละ
เมียแล้วเมียแล้วได้หลายได้หลายบ่
ต้องไหลลงแล้ว โอ้ยอยากไทยลงเลยเลยบอกให้
สรุป นี่ป้าหมอนได้
ได้เยอะ
ให้หังนี่หังพญาเทพ
นี่ของข่อยข่อยว่าเอาหน่อยก็มูดอก รู้ได้เป็นสองโลคน
หนาว หนาวแล้วพี่น้องเย็นเย็นเย็นน้ำยังหลายอยู่
เห็นมั้ย
มาทางนี้ เออ เมื่อไรลูกมามีเหรอ
เห็นปะ
บ่
แม่กะระวังกองตกน้ำ
กลับไปมันก็ดีให้ นั่งอยู่นี่
<laughs> ปิงปิงลืมเกือบเกือบตกเฮีย โอ้ยเมียก่อนเมียก่อนเดียดเดียด
มองขึ้น
จ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องแม่เขียวกินขี้เหล็กนั่นไม่ได้พี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละจ้าหาอยู่หากิน
เดี๋ยวมาเปียง
สวัสดีจ้า
เปียงอยู่ไส
ต้อยบักหอยอ้อมพี่น้อง ต้อยบักหอยอ้อม อืม ต้อยยากหน่อยนี่ ทั้งสามสิบ อ่ะพอนี่แหละจ้ะนี่ย่างนี่สิ ไก่พวกว่า
มีบ้านหนึ่ง
โอเค
มีเบอร์โทร
ใส่หม้ออ้อมล่ะพี่น้อง กะ มีผักอันตะไคร้นะจ๊ะหอมแดงเนาะผักชีลาวผักชีไทยผักอีตูเอ้ยผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมผักอีตูเนาะจ้ะ ตำบักพริกใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาเฮาธรรมดานี่แหละอันนี้รสเด็ดเลย คือ
ว่าล่ะคือว่าหูจักฉันตรงนี้กับตรงนี้เลย
ใส่ข้าวคั่ว หอมที่สุดเลยจ้ะ คันนี้ดีสมัยเก่าเฮาสิใส่ข้าวเบียร์เนาะพี่น้องเนาะตำจนว่า
ใส่ให้เดียไหล
เออเฮียเฮียเฮียของแม่ เต็มหม้ออัดยัดเลย ทิ้งไว้ให้มันนี่จะค้าขึ้นกับสินี่แหละจ้ะเดี๋ยวแม่เขียวลองซิมมันก่อนว่าแซ่บบ่ อืม รสชาติโอเคจ้ะออกนัวหน่อยหนึ่ง มาเด้อพี่น้องกินข้าวซอกับอ้อมหอยนำกันจ้า
หัวรีวามบาบ แม่เขียวมือเขาสิไปเก็บอยู่บ่ครับ
ซุปเห็ด บ่ลูก
แม่มือเขาสิไปเก็บอยู่บ่ครับ
ไปอยู่ครับมาเด้อจ้ากินข้าวเด้อ
ครับ เรามาแล้วสิ อืมไม่ชอบตุ้ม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 แบบนี้เนาะแทนอ่ะ
นี่ผู้มักบ่หอย พีด เขียว
น้ำน้ำน้ำ
แซ่บบ่ลูก อืม
เอาเอา